สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายทุกคนทุกคนวันนี้ช่องตระกูลกอมาแล้ว วันนี้ก็มาอยู่พิกัดบ้านเทื่อมนะครับ วันที่ 21 วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2565งัววันนี้ฟังงัวนะพี่น้อง โอ้แม่สาวพ่อแม่นี่ เท่าไรครับนี่
50,000
50,000 50,000แม่นางแม่นี่พี่น้องราคา50,000นี่ครับ ราคา50,000มาเบิงพามาเบิงกันฟังนี่ครับฟัง สำรวจราคางัวพี่น้องมานี่ราคางัวน้ำเพิ่น ว่าราคาหลายบันไดแต่ละตัวน้ำพี่น้องเนาะ นะครับ งัวหลายครับมื้อนี้ถือว่าหลาย มาเบิ่งราคางัวกัน มาเบิ่งราคางัวพี่น้องน้ำกัน ตัวนี้หลายบันไดพี่
ห้องไว้45ครับทับช็อกโกแลตได้สิเข้า7 เดือนแล้ว
ครับช็อกโกแลตไว้
มีใบมีหลอด
โอ้พี่น้อง มีใบมีหลอดครบครับ
ประกันท้องก็พร้อมประกันตำหนิขาถกขาถอน
นี่ราคางัวมื้อนี้พี่น้อง แม่สาวบ่
ครับ ลูกแรก
ลูกแรก
เริ่มนะครับเอาไปได้กี่น้องเล่น
จักเดือนแล้วฮะ
6 เดือนกว่า7 เดือน
ท้อง 6 เดือนกว่า
เดี๋ยวผมเบิ่งใบกัน
มาสำรวจราคางัวกันพี่น้องมาเลย
ครับเดือนมกรา7 เดือนกว่าติ
กำหนดคลอดบ่
แม่นครับ
โอ้พี่น้อง กำหนดคลอดพฤศจิกาได้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์โทรนะครับ
080
080
553
553
2128ครับ
2128คุณพี่ยังฮะ
ท็อปครับผม
พี่ท็อปเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม
อันนี้ช่องใดครับ
โคมนี่กับแม่ลูกนะครับ ลูกตัวผู้ป่ะ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้แม่บักสูงนะครับพุ่นนะพี่น้อง
แม่นี่ ไม่นี่150ครับ
เกือบ150เนาะ ลูกตัวใดนี่มีพ่อบ่
ตัวนี้เขาเจ้าว่าลูก CY ได้ครับ
บ่
แต่ว่าบ่มีใบดอก
บ่มีใบดอกติ
เขาเจ้าว่า
ไปปานใดคมนี่ครับ
พวกนี้ห้องไว้65ไหมครับ
65เนาะโอ้ราคางัวดีๆเลยพี่น้อง
ต่อได้ครับต่อได้ทุกตัวครับอยู่นี่มักเท่าใดก็ โทรมา
นี่ครับ ลูกซีไว้แต่ว่าบ่มีใบดอกพี่น้องแต่ว่าเบิ่งต้นตัว นี่ครับแม่เพิ่น ก็โทรมาสอบถามนะครับเบอร์เดียวกันแหละกับตัวแม่นางพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้เด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาสอบถามมึงครับ โอเคครับผม
แม่มาแล้ว
โอ้พี่น้องลูกตัวแม่คือลูกตัวเล็ก
ลูกแม่
ลูกแม่ อ๋อนี่ม่านพร้อมได้พี่น้องลูกตัวแม่นะครับ
แม่นใกล้จะออกแล้วนะ ต่อได้เคส
ราคา57โอ้พ่อฟังพี่น้องซื้อ2ได้3แม่ม่านที่ออกลูกแล้ว
จ้าลูกดินแล้ว
ลูกดินแล้วว่าท่าน แดงๆเลย นะครับ ก็สวยๆ57
แม่นต่อได้ค่ะต่อได้
ต่อได้อีกคมหนึงเดี๋ยว
ผมนี่ แม่สอดแยกเพศไว้ดีๆ
นำเอาลูกคนนะ
เดือนกว่าหาเดือน แม่ลูกสีบาย
โอ้ลูกซีไว้พี่น้องนะครับ
ก็ลูกขายแล้ว
ลูกขายแล้วเดี๋ยวแต่แม่ จะขายแล้วมันไหน
50
50
กันห้อง
ประกันท้อง
แมนสอดดีๆแยกเพศไว้
โอ้ แยกเพศไปพร้อม สวยๆเลยพี่น้อง ขอเบอร์โทรนะ
062
062
983
983
2728
2728คุณพี่
พี่แดง
สีแดงนะพี่น้องนะโทรสอบถามนะครับหน้าตาแล้ว
นาตาแล้วนาตาแล้วสุวรรณฮอนละ
นะครับสองโคมนี่ครับแม่เดียว ผู้ใดอยากได้ก็โทรต่อรองมั้งครับ แม่นางงามๆแม่หนึ่งพี่น้อง สวยๆเลย
เลย
โอ้งามครับง่วย ราคาได้พี่
ไป60,000ครับ
60,000
ครับ
เพิ่นท้องไปตอนนี้
ท้องซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
โอ้พี่น้องนี่ครับใบครับ
2 เดือนกว่า
ท้องซุปเปอร์เอ็ก2 เดือนกว่าพี่น้อง
ครับ
ครับนี่ครับ ห้อง60,000นั่นวะ
ครับผม60,000
โอ้งามๆเลยพี่น้อง
ประกันตำนี้ทุกอย่างครับ
ประกันท้อง
ครับ เชื่องเลย
งัวเขาอยู่ไสนี่
ก็เราคุณหมอว่าครับ
ผมเพราะว่าเนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรนะครับ
088ครับ
088
571
571
4107
4107
ครับ
คุณพี่ยังฮะ
ซื้อโจครับ
พี่โจเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับงัวแม่สาวแม่นี่ครับ อันนั้นก็แม่นโอคมนั่น
ว่าครับขายไปแล้วเดี๋ยวมาสองตัว
ขายไปแล้วเนาะ โอเคครับผม
ขายไปนั่งละ
โอ้สวยๆเลยครับแม่สาว แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง โอเคครับผม
72
ลูกตัวแม่ป่ะครับ
แม่ ลูกทับโตได้นี่บ่ได้นั่นได้เนี่ย
ว่า
กับมันสอดแห้งงาม
โคมนี่พี่น้อง <laughs> ลูกตัวแม่ในท้องก็มีลูกอยู่บ่
บ่ทันทับอยู่จ้ะ
บ่ทันทับมัน นะครับลูกเพิ่นนะครับสวยๆนะ
มันขึ้นรอบนึงอยู่แต่ว่าข่อยบ่ทับอะนะ
โอ้ ราคาได้ก็
72 จ้า
72 นะพี่น้องนะครับโคมแม่ลูก
เข้าไปโหลดพญาเลขาสิทธิ์บ้านตัดเลียน
ขอเบอร์นะครับ
085
085
003
003
5605
5605เป็นโคมแม่ลูกสวยๆได้คุณพี่ยังครับ
เลขาสิทธิ์ตันเลียน
เลขาซีดด้วยพี่น้องเด้อครับ สวยๆเลย
เยอะ เป็นเงินเศร้าเก่าครับตัวละเศร้าเก่าครับ
โอ้พี่น้อง29,000พี่น้องตัวพวกนี้นะครับ
ครับอยากได้สีแดงครับ บ้านมีผู้ใดดูดนุ่มจักเทีย
ครับ แม่สาวนะครับ ตัวละ29,000นะครับนี่ครับ
ปานคน42
29,000ราคาดีๆเลยพี่น้องสำหรับกล้วยงัว
42 ลูกมัน
มื้อนี้ราคางัวดีเลย นะครับราคาดีเลยครับนี่แดงครับแดง
จะมาขายงัวอยู่นี่
ตัวละ29สองตัวนี้ มื้อนี้แม่นบ่พ่อแม่นบ่นี่
อันนี้พ่ออยากได้42,000ครับแม่ม่านนี่
โอ้แม่ม่านบักใหญ่นี่
ครับแม่ม่าน42,000แม่นี่37,500ครับ
อันนี้42,000ตัวใหญ่แม่ม่านนะพี่น้อง
แม่ครับ
โอ้หางบักลามเลย
งัวผมเบิดครับเอานี่ประมาณ30ตัวครับมือนี่
ตัวนี้เด้อปะ
ตัวนี้37,000ครับ
37,000นะพี่น้องงัว30,000ตัวใหญ่
43,000ครับ แม่ลูก43,000
พี่น้อง 37,000ด้วยตัวนี้ นะครับ พี่น้อง37,000ตัวใหญ่พี่น้อง ขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เบอร์โทรกับ083ครับ
083
131
131
8275ครับ
8275
ครับเจริญทรัพย์ฟาร์มครับ
เจริญทรัพย์ฟาร์มโคมเท่าไรนี่
ผมมี43ครับ
พี่น้องโคมนี่43ของคุณพ่อคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับแม่นเบิดครับงบประมาณ30ตัวครับ
โอ้
ระวังเงินนี่เด้อล่ะพ่อ
มาเปรียบเทียบใส่กัน
เจ้ายังรอดูดูเจ้าจกถุงบ่เงินเดียวเนี่ยมันจะเฮีย
ครับราคางวดดีเลยพี่น้องมื้อนี้
เกิดไปเฮียใช่หมองมันคือบ่ขึ้นให้ดิ
โอเคครับผม
อันเฮียอยู่นำผมขึ้นให้อยู่ดิ เขาจะถามว่า
พี่น้องมึงโตงัว37,000พุ่นนะท้องพร้อม ตัวนั้น40,000ตัวใหญ่นะพี่น้องม่าน 5-6 เดือนแล้วพี่น้องนะครับ โอ้งัวราคาดีครับมื้อนี้พุ่นนะ แต่ละตัวตัวนั้น50,000นะครับท้องที่คลอดแล้วนะ50,000กว่า บ่แพงพี่น้องโอ้ งัวมื้อนี้พี่น้องถือหลายเบอร์โทรก็ตามนี่แหละครับยอดจะ เจริญทรัพย์ฟาร์มนะพี่น้องที่ผมลงอันนั้นแหละครับจังสอบถามมันนะครับเด้อ โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาสำรวจราคางัว คร่าวๆประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่า FC ถามมาว่างัวราคาใดตอนนี้เนาะก็ประมาณราคาที่ผมลงให้เบิ่งนะพี่น้อง ก็มีถือมีแพงแล้วแต่หม่องเนาะแล้วแต่ว่า โอเคครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ